กราบสวัสดีครับ ท่านผู้ชมผู้ฟังที่เคารพผมทนายอุทัยปลาทองจากช่องทนายอุทัยพาไปดูนะครับ วันนี้ก็โอ้โหสองวันติดเลยนะ ที่เดี๋ยวก็มายึดอีสานภายในสามชั่วโมง เดี๋ยวก็อะไรอีกอะ <laughs> ก็คือมีมีแต่เรื่องที่จะมารบราฆ่าฟันเราไทยเนาะเออเราก็ทำให้เราอยากส่องดู อยากส่องดูลาวนะว่าเอ๊ะลาวนี่สภาพเป็นยังไงตอนนี้ ก็พอดีไปเจอคลิปน้องคนหนึ่งนะเขาบอกว่าน้องคนนี้อยู่สหรัฐนะผมก็ไม่ไม่ได้นี่หรอกแต่ดูของเขาบ่อยเล่าเคยเอามาลงนะเออเขาก็แปลคำพูดที่โดนัลด์ทรัมป์นะเอ่อพูดถึงผู้นำลาวมาให้ให้มาให้ให้ฟังนะนั่นก็คือผู้นำตำหนิผู้นำนะส่วนอีกคลิปหนึ่งก็คือสสนี่โอดครวญว่าเงินเอ่อของข้าราชการนี่ไม่พอกินพอใช้ค่าน้ำมันโอ้ลิตรหนึ่งเหรอห้าพันกีบเนี่ย <laughs> ห้าสิบพันกีบอะไรของเขาเนี่ยโอ้ถ้าถ้าลิตรหนึ่งขนาดนั้นเนี่ยเงินเดือนแค่สองล้านสองเนาะก็อาจจะค่าน้ำมันก็อาจจะลำบากเขาบอกว่าแม้แต่ระดับนี่หัวหน้ากองหัวหน้ากรมหรือว่านะก็ยังไม่พอที่จะใช้เลยนะเดี๋ยวค่าน้ำมันนี่เป็นเรื่องที่ลำบากมากผมเองก็พอเข้าใจนะถ้าเงินเดือนไม่ถึงครึ่งหมื่นเนี่ยเสียค่าน้ำมันก็ไม่ได้ถูกกว่าไทยเท่าไหร่นะถูกกว่ากันนิดเดียวค่าใช้จ่ายอื่นก็สูงคงแย่นะเราไปฟังคลิปกันก่อนเดี๋ยวมาคุยกัน
เนาะก็คือท่านโดนัลด์ทรัมป์เนาะอ่าได้เว้าเตือนสติอ่าผู้นำลาวก็คือท่านทองลุน สีสุลิดเนาะตามความคิดเห็นของแอดมินนี่ถือว่าเป็นสิ่งที่ดี ถือว่าคนลาวนี่โชคดีเนาะที่ผู้นำโลกให้ความสำคัญเนาะเพราะว่าเวลาผู้นำโลกเว้าเว้าออกไปนี่มันสิมีผลดีต่อประชาชนลาวหลายอืมถือว่าเพิ่นให้ความสำคัญ ถือว่าเป็นสิ่งที่โชคดีสำหรับอ่าประชาชนคนลาวเฮาอันนี้ถ้าเป็นสายตาของนักปราชญ์เขาสิมองแบบนี้ ถ้ามีผู้ที่มีอิทธิพลนะเป็นห่วงเป็นใยเว้าว่าตักเตือนหรือว่าเห็นในสายตานี่เป็นสิ่งที่ดี เป็นสิ่งที่มีคุณค่าหลายเนาะเนาะเพิ่นสิว่าจังใดเดี๋ยวแอดมินสิพาไปเบิ่งเนาะแล้วก็สิมาแปลเป็นภาษาลาวตื่มนะลองไปเบิ่งกันเนาะ
Mister Thongloun Sisoulith, the president of Lao P D R, you should stop flying from now on and open up your eyes and look at the potholes on the roads. Have all the money I donated for you to fix the road. Don't just keep it for yourself so you don't get F word from me, okay?
อ่าเป็นจังได๋พี่น้องรู้สึกว่าดีใจหลายที่มีผู้นำระดับโลกให้ความสำคัญเนาะเดี๋ยวเพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเดี๋ยวแอดมินก็สิแปลเลยเนาะเอ่อว่าเพิ่นว่าจังไดเพิ่นว่าอ่าสบายดีท่านทอง
Mister Thongloun Sisoulith, the president of Lao P D R,
ลุนศรีสุฤทธิ์ อ่าประธาน ประเทศแห่งสปปลาวเพิ่น ว่า
you should stop flying from now on
นับจากนี้ เป็นต้นไปลอง หยุดใช้การเดินทาง โดยเครื่องบินหรือ
and open up your eyes and look at the potholes on the roads.
ว่าโดยยนต์เนาะ อ่าลองหันมาใช้ถนน
Have all the money I donated for you to fix the road.
และให้มืนตา เบิ่ง หลุมเงินทั้งเบิดที่ข้อยได้บริจาคให้เจ้าเพื่อซ่อมแปลงถนน
Don't just keep it for yourself so you don't get F word from me, okay?
อ่าห้ามเก็บไว้ กับตัวเองเพื่อตัวเจ้าสิบ่ได้ถูกด่าถูกประณามนำโอเคบ่เพิ่นว่าประมาณนี้นะพี่น้อง
ระบบเงินเดือน ข้าพเจ้าก็อยากเสนออีกเมื่อวานกับท่านนายกรัฐมนตรีก็เสนอทางกระทรวงการเงินก็เสนอว่ามีการเพิ่มขึ้นเงินเดือนอยู่ในสองล้านสองแสนแต่ถ้าพวกเขาเทียบใส่กับค่าครองชีพอยู่ในท้องตลาดของพวกเขาเห็นว่ายังต่ำหลายข้าพเจ้ายกให้เห็นว่าถามพนักงานนี่ว่าเป็นหยังจึงบ่มาการปกติบ่มีเงินซื้อน้ำมันอ่าซื้อน้ำมันเงินน้ำมันนี่ห้าสิบพันอ่าได้เงินเดือนซื้อน้ำมันไปการแล้วก็เที่ยวการแต่ละมื้อก็หมดละเงินเนี่ยระดับหัวหน้ากรมก็ยังเงินเงินสิเงินเดือนสิซื้อน้ำมันนี่ไปการก็ยังบ่พอนะฉะนั้นต่อกับปัญหานี้ก็อยากเสนอให้รัฐบาลนี่พิจารณาเป็นไปได้ก็อยากควรเพิ่มเติมบ่จากสองล้านสองแสนขึ้นไปเลยว่าอันนี้เนี่ยเติมอีกนี่ค่าขั้นต่ำนี่นะ
ฟังดูแล้วก็น่าเห็นใจข้าราชการลาวนะ <laughs> รัฐกรใช่ไหมโอ้โหระดับหัวหน้ากรมเลยนะ <laughs> เงินเดือนยังไม่พอที่จะซื้อน้ำมันส่วนตัวจอกๆที่บอกว่าขึ้นเงินเดือนให้สองล้านสองนี่สองล้านสองแสนกีบใช่ไหมก็เขาก็บอกว่าไม่พอมันน้ำมันนี่ห้าสิบพันกีบนี่คืออะไรห้าหมื่นใช่ไหมสองล้านสองสองล้านสองซื้อน้ำมันได้กี่ลิตรเนี่ยโอ้โหลำบากใจนะเพราะว่าถ้าคนอยู่ไกลหน่อยก็ลำบากเพราะว่าค่าครองชีพนี่ของลาวกับของไทยนี่มันไม่ได้ต่างกันมากนะผมว่าน้ำมันเองนี่ของลาวจะถูกกว่าของไทยอยู่สักบาทสองบาทนี่แหละแต่เงินเดือนนี่มันต่างกันเยอะนะข้าราชการไทยนี่ถ้าเริ่มต้นเดี๋ยวนี้ผมไม่รู้ว่าเขาเริ่มเท่าไหร่ก็น่าจะอยู่ประมาณ หมื่นห้าพัน หรือเปล่านะ หมื่นห้าพัน ก็ทำแป๊บเดียวก็ สองหมื่น กว่าแล้วนะ สองหมื่น กว่าบาทไทยนี่ถ้าเป็นเงินกีบลาวก็เยอะอยู่นะก็ <laughs> หมื่นหมื่นละหก หมื่นละหกล้านกว่านะก็ประมาณสิบ สิบสามล้านเลยนะประมาณสิบสาม สิบสี่ล้านนั่นแหละเงินเดือนข้าราชการที่ทำงานสักสองปีปีสองปีนะเออประมาณนี้ผมเองก็ลำบากใจนะถ้าถ้าถ้าคิดถึงเรื่องการไม่พออยู่พอกินเนี่ยส่วนมากข้าราชการไทยนี่ก็จะมีบ้านช่องห้องหอนะไม่น้อยเลยที่จะประกอบอาชีพอื่นเช่นปลูกพืชปลูกอะไรเพื่อที่จะทำให้ตัวเองนี่มีอยู่มีกินเพิ่มขึ้นนะกับบางคนก็กู้เงินมาก็มาเลี้ยงวัวเลี้ยงควายก็มีนะเอ่อเลี้ยงวัวก็คือทำเป็นปศุสัตว์นะที่บ้านเราเนี่ยทำได้ง่ายก็เห็นข้าราชการหลายคนก็เลี้ยงวัวปลูกหญ้าแล้วก็เลี้ยงวัวก็เป็นอาชีพเสริมของข้าราชการแต่นี่เนี่ยติดตรงที่ว่าค่าน้ำมันไปทำงานไม่มีเลยเนี่ยมันจะมันจะไหวไหมจะไปต่อยังไงเออมันเหมือนกับมันรัดตัวเข้าไปหมดนะแล้วต้นต่อต้นต่อก็คืออะไรครับการทุจริตการทุจริตนี่เราจะฟังเห็นคลิปแรกเลยที่บอกผู้นำเอ่อของสหรัฐโดนัลด์ทรัมป์นะที่ตำหนิผู้นำของลาวว่าหัดขี่หัดขี่รถบ้างอย่าขี่แต่เครื่องบินจะได้รู้ว่าถนนหนทางนี่มันแย่ขนาดไหนนะเออแล้วก็ตัวที่แสบหน่อยก็คือเงินที่ฉันบริจาคไปเธออย่าเอาเข้าพกเข้าห่อมากเดี๋ยวเขาจะด่าเธอเนี่ยมันบอกในตัวนะว่าเขารู้ทันแล้วว่าเงินที่พวกสหรัฐเนี่ยบริจาคมาบ่อยๆนี่ไม่ได้ไม่ได้ทำให้สาธารณูปโภคของลาวนี่ดีขึ้นเลยพูดง่ายๆก็คือไม่รู้มันไปตกอยู่ที่ไหนเนี่ยเขาจี้กันกูจี้หัวหน้ารัฐบาลเนี่ยเลยว่าเงินอย่าเอาอย่าอย่าเก็บไว้มากนะประมาณว่าให้เขาใช้หน่อยอะไรทำนองนี้อันนี้นี่มันบอกในตัวนะว่าต่อไปฉันไม่จ่าย <laughs> ฉันไม่บริจาคเธอแล้วนะเพราะว่าบริจาคไปมันก็ไม่ได้ถึงเอ่อไม่ไม่ได้เป็นไปตามวัตถุประสงค์ที่ที่เราบริจาคดูแล้วเราเนี่ยค่อนข้างจะลำบากไปทุกอย่างก็เหมือนเพื่อนของเขาบางคนนะนะ <laughs> ที่บอกว่าไปประเทศไหนก็ลำบากคือมีแต่ไอ้ขอนี่เราไม่ว่ากันหรอกก็ประเทศรวยเขาก็บริจาคให้คนประเทศที่ยากจนเป็นไปได้แต่บริจาคมาแล้วไม่ได้ทำตามวัตถุประสงค์นี่ต่อไปเขาคงเลิกนะพอเขาเลิกนี่คือการช่วยเหลือหมดนี่ระบบการจัดเก็บภาษีของเรามันอาจจะเป็นที่ว่า ตัวที่นำพาให้มีรายได้มันน้อยก็ได้ แต่ถ้าไปคิดถึงว่าโอ้โหมีเหมืองสัมปทานเยอะแยะนั่นนี่นี่มันก็พอจะได้อยู่นะเขียนบ่นอยู่สสคนนี้ก็เห็นบ่นหลายครั้งว่าเงินมันไปอยู่ไหนทำไมมันไม่กลับเวียนมาเข้าสู่ระบบเพื่อที่จะจ่ายค่าตอบแทนค่าตอบแทนรัฐกรนะอะไรทำนองนี้เนี่ยคือมันดูแล้วนี่พวกเราถ้าคนไทยไปเที่ยวก็พยายามพูดถึงการทุจริตฉ้อราษฎร์บังหลวงที่เราเห็นตามตาก็เช่นการที่ปรับไหมใส่โทษต่างๆก็ไม่มีใบส่งใบเสร็จมีกองหลงกองหลอนมาก็เหมือนเดิมไม่มีใบส่งใบเสร็จมันไม่ถึงอยู่แล้วครับถ้าแบบนี้นี่ไม่ไม่เหมือนตำรวจไทยนะก็ปรับแล้วยังมีใบเสร็จให้ก็น่าจะถึงอยู่นะ <laughs> อันนี้เราเราเราพอได้หรอกนะเออแต่ของลาวนี่มันไม่มีพอมันไม่มีนี่มันก็เงินเข้าสู่กองคลังมันก็น้อยยิ่งประชาชนน้อยเก็บรายได้ก็ได้น้อยด้วยการพัฒนาประเทศที่กว้างใหญ่ขนาดนี้เนี่ยมันก็คงจะลำบากอยู่นะจะบอกว่าโทษถนนหนทางเหมือนเอ่อท่านประธานาธิบดีสหรัฐว่านี่มันก็มันก็อาจจะเหลือเหลืออดนะ <laughs> เขาคงดูมานานแล้วให้ไปเท่าไหร่ก็ไม่เห็นอะไรดีขึ้นเนี่ยมันก็เลยเป็นออกมาสูตรนี้ที่เขาว่าแต่ต่อไปนี่ถ้าคนช่วยเหลือนี่ได้ฟังตัวนี้มากๆประเทศอื่นก็อาจจะไม่อยากช่วยเหลือเพราะคิดว่าข้าราชการนี่คอร์รัปชันเงินไม่ถึงเงินไม่เป็นไปตามวัตถุประสงค์นะก็อาจจะทำให้คนบริจาคน้อยลงนะยิ่งถ้าเป็นแบบนี้นี่มันจะไปต่อได้ไหมเนี่ยดูแล้วนี่ถ้าจะแก้เรื่องค่าใช้จ่ายที่ราชการรัฐกรต่างๆจะพอใช้มันมีวิธีเดียวคือการขึ้นเงินเดือนให้ใกล้เคียงกับอัตราเงินเฟ้อก็ใกล้เคียงกับการเป็นอยู่ของประชาชนเลยแหละเออถ้าถ้าถามผมประมาณไหนผมก็ว่าประมาณสักหกล้านนะนะอืมหกหกล้านนี่เป็นเท่าไหร่ หกล้านหกล้านก็เกือบหมื่นเนาะเออน่าจะจะใกล้เคียงนะหกล้านนี่แต่สองล้านสองนี่มันน้อยมากเลยนะก็ก็ลองดูก็คอยดูกันว่าสุดท้ายแล้วนี่โดนโดนแย่แบบขนาดนี้เนี่ยการบริหารงานจะดีขึ้นไหมหรือว่ามันจะไม่มีอะไรให้บริหารเลยมันจะจบไปเลยมันไปต่อไม่ได้เพราะว่ามันอาจจะ มันอาจจะไม่ได้อยู่กับหัวหน้าแก๊งทั้งหมดก็ได้เนาะเออมันอาจจะอยู่ส่วนไหนส่วนหนึ่ง แต่ที่แน่ๆก็คือเงินมันหายไปจากระบบเลย มันทำให้ไม่สามารถพัฒนาประเทศได้ โอเคนะครับ เราก็มองมองเหลมองเขาเท่านั้นแหละ เพราะว่ารำคาญที่เขามาท้ารบท้ายึดเราบ่อยๆนะก็เลยก็เลยอยากส่องดูบ้างว่าตัวเองเนี่ยอาการเป็นยังไงบ้าง ไปต่อจะไหวไหมหรือว่า <laughs> จะหรือว่าจะตุยจะตุยไปต่อไม่ไหวแล้วประมาณนี้ โอเคครับ มีความสุขทุกท่านครับ สวัสดีครับ